ไรแดงเพาะด้วยน้ำเขียวดีที่สุดแล้วครับ ในส่วนของน้ำใสที่ใช้ดีนะครับรองลงมา จากน้ำเขียวนะฮะแล้วก็ดีสุดในบรรดาน้ำใสผมว่าสูตรนี้เลยครับสูตรเพาะด้วยยีสต์กับน้ำตาลนี่ดีสุดแล้วครับ ครับสวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่องบ้านปลากัดระยองช่องสาระความรู้สำหรับผู้เพาะเลี้ยงปลากัดมือใหม่ทุกท่านนะฮะ วันนี้นะครับก็พามา ชมนะฮะวิธีการทำ ไรแดงน้ำใสนะครับ สำหรับช่วงนี้ที่หลายๆท่านนะฮะ พบกับปัญหาพายุฝนเข้านะครับทำให้การเพาะไรแดงน้ำเขียวอาจจะไม่ได้ผลนะครับ วันนี้ผมก็เลยมา แนะนำนะครับวิธีการทำไรแดงน้ำใส ในช่วงนี้นะครับก็ มือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปผมครั้งแรกนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมนะฮะ เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับสำหรับการทำไรแดงน้ำใส สำหรับการทำไรแดงน้ำใสนะฮะก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะครับ ก็ขั้นแรกนะครับมือใหม่ก็เตรียมกระมัง นะฮะเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ40เซนนะฮะอันนี้ผมซื้อมาจากร้านทุกอย่าง20 บาทนะฮะ อันนี้เส้นผ่าศูนย์กลาง50เซนก็เหมือนกันฮะซื้อทุกอย่าง20 บาทอันนี้ซื้อมาลูกละ25 บาทนะฮะ อย่างนี้ซื้อมา20 บาทนะครับก็ใส่น้ำไปค่อนเลยฮะ ค่อนกระมังที่เราใช้นะครับ ประมาณความจุของน้ำถ้าประมาณก็ประมาณ15 ลิตรได้นะฮะประมาณนั้น10 ถึง 15 ลิตรนะครับ โดยประมาณนะฮะ สำหรับมือใหม่นะฮะก็สูตรนี้ก็เป็นสูตรที่ นิยมทำกันนะฮะไม่ยุ่งยากนะครับก็เป็นยีสต์นะฮะสูตรยีสต์กับน้ำตาลแล้วก็ผงชูรสนะครับหลายๆท่านก็ เคยทำกันมาบ้างแล้วนะครับแต่สำหรับท่านที่ยังไม่เคยทำนะฮะ ผมจะมาแนะนำให้ได้ทำกันวันนี้นะครับในช่วงพายุฝนเข้าตอนนี้นะครับก็เป็นทางเลือกหนึ่ง ที่ใช้ได้นะฮะขั้นแรกเลยนะครับหลังจากที่เราเตรียมน้ำไว้นะฮะค่อนกระมัง ตามที่เพื่อนๆจัดหาได้นะครับลองทำครั้งละ 3-4 กระมังนะฮะอย่าทำกระมังเดียว อัตราส่วนของ ยีสต์จากน้ำตาลและผงชูรสนะครับเป็นแบบนี้นะครับน้ำนะฮะค่อนกระมังนะครับฟังนะฮะมือใหม่นะครับตรงนี้น้ำค่อนกระมังนะครับหรือประมาณ15 ลิตรนะครับต่อนะฮะ ต่อนะครับ ส่วนผสมนะฮะที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับ กากน้ำตาลนะฮะ1ช้อนโต๊ะนะครับ ยีสต์นะฮะ1ช้อนชานะครับยีสต์1ช้อนชายีสต์เป็นยีสต์ทำขนมปังนะฮะเพื่อนๆสามารถซื้อได้ที่ ร้านจำหน่ายอุปกรณ์ขายขนมปังนะครับหรือฟู้ดแลนด์นะฮะยีสต์เป็นยี่ห้อไหนก็ได้แบบไหนก็ได้นะครับจะแบบขวดแบบซองฟอยล์แบบผมนี้ก็ได้นะฮะขอให้เป็นยีสต์ทำขนมปังยี่ห้อไหนก็ได้นะครับแต่ส่วนตัวผมใช้ยี่ห้อนี้แล้วผมรู้สึกว่ามันละลายง่ายนะครับถ้าเป็นแบบสีเทาๆผมใช้แล้วรู้สึกว่ามันละลายยากแต่ก็ได้ผลดีเหมือนกันนะครับตรงนี้ไม่ต้องไปซีเรียสส่วนผงชูรสก็ ใช้1ช้อนชาเหมือนกันนะฮะ ตรงนี้ก็ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับเอาละวันนี้ผมจะทำทั้งหมด4กระมังนะครับสาเหตุที่ผมทำ4กระมังนะครับเพราะว่า อย่างนี้นะครับเพื่อนๆใน1วันนะฮะผมจะทำ3กระมังนะครับวันที่2ผมก็จะทำอีก3กระมังนะครับวันที่3ผมก็จะทำอีก 3-4 กระมังแบบนี้นะครับ เพื่ออะไรนะฮะเพื่อเพื่อนๆเห็นไหมฮะอย่างกระมังนี้นะครับไรแดงเริ่มบูมแล้วฮะเพราะวันนี้เข้าวันที่3นะครับเราสามารถตักไปใช้ได้นะครับทีนี้พอไรแดงเริ่มบูมเราตักไปใช้ มันก็จะทยอยหมดไปนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อให้เรามีไรแดงใช้ตลอดไปเราต้องมีกระมังวันที่2นี้รองรับนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็จะบูมนะฮะเราก็สามารถนำไปใช้ได้นะฮะหลังจากนั้นพอไรแดงกระมังวันที่2นี้หมดไป ไรแดงที่เราจะทำวันนี้นะครับอีก3วันให้หลังมันก็จะใช้ได้นะครับเราก็จะตักเวียนนะฮะเวียนอย่างนี้เพื่อนเห็นไหม เวียนกันอย่างนี้นะครับ ทำให้เรามีไรแดงใช้ตลอดไปนะครับเมื่อกระมัง3กระมังแรกนะครับเริ่มหมดแล้วนะครับไรแดงเริ่มหมดเราก็เททิ้งทำใหม่นะครับเททิ้งแล้วทำใหม่ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ จะสามารถมีไรแดงใช้ตลอดไปนะครับ เอาละสำหรับเทคนิคที่ผมมีก็ วนเวียนแบบนี้นะครับทำให้มีไรแดงใช้ตลอดไป เพราะฉะนั้นวันนี้ผมทำทั้งหมด4กระมังนะครับ4กระมัง ผมจะไม่ผสมทีละ1กระมัง1กระมังอย่างนี้นะฮะเพราะว่ามันจะเสียเวลาเพราะทำทีละเยอะๆ ผมก็คือ ใช้ ผสมครั้งเดียวนะฮะนั่นก็คือผสมครั้งเดียว4กระมังโดยนะฮะในนี้นะครับในกระป๋องนี้นะครับผมได้ใส่น้ำไว้4แก้ว นั่นก็หมายความว่า4แก้วทั้งหมดนี้ก็คือนำไปใส่ทั้งหมด4กระมังนะครับ4กระมัง นะครับเดี๋ยวผมจะผสมให้ดูแล้วกันนะครับ ในการผสมนะฮะไม่ว่าคุณจะผสมแค่กระมังเดียว2กระมัง3กระมังก็ดีนะครับขั้นแรกเลยนะครับให้คุณใส่ ผงชูรสไปก่อนนะครับอันนี้สำคัญเลยนะครับผงชูรสไปก่อนใส่ผงชูรสเป็นอันดับแรกนะฮะ อย่างที่ผมบอกนะฮะสูตรผมคือ1ช้อนชานะครับ1ช้อนชาคือ1ช้อนชาพอดีนะครับ1นะครับ นี่นะครับ2นะครับ 3นะครับ 4ช้อนนะฮะ1ช้อนชา1ช้อนชาพอดีนะครับเราไม่เกินนะฮะผงชูรสใส่มากก็ไม่ดีนะครับจะทำให้น้ำเป็นฝ้าเยอะนะครับเกิดฝ้าเยอะ ในส่วนผงชูรสนี้ก็ใส่ให้พอดีนะครับ ในลำดับต่อไปนะครับหลังจากที่เราใส่ผงชูรสไปแล้วนะครับ ต่อมาให้เติมยีสต์นะครับยีสต์ ที่เติมเป็นอันดับ2นะครับต้องเติมตามที่ผมแนะนำมาเลยนะครับเติมยีสต์นะครับ ยีสต์นี่ก็4ช้อนชานะครับแต่ผมจะใช้ช้อนโต๊ะตวงเพราะว่า1ช้อนโต๊ะเท่ากับ3ช้อนชานะครับโดยประมาณก็คือ ประมาณ1ช้อนโต๊ะพอดีอย่างนี้นะครับเท่ากับ3ช้อนชานะครับ อันนี้ก็คือ3ช้อนชานะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ อีก1ช้อนชาก็คือประมาณปลายช้อนอย่างนี้นะครับก็ผมก็ใช้วิธีการกะเอานะครับ เพราะว่าทำบ่อยฮะก็เลยใช้วิธีการกะได้นะครับอันนี้ก็คือครบแล้วนะครับทั้งหมด4ช้อนชานะครับ ลำดับต่อไปหลังจากที่เราใส่ ผงชูรสไปแล้วนะครับใส่ยีสต์ไปแล้วก็ทำการคนนะครับ ทำการคนเพื่อนๆจะใช้ไม้ใช้มือคนก็ได้นะครับตามสะดวกแต่ผมขออนุญาตใช้มือนะครับเพราะผม ถนัดใช้มือฮะ <laughs> ไม่ได้มีเหตุผลอื่นใดนะครับผมเพราะว่าใช้มือมันแลสะดวกดีครับ ก็ทำการคนสักพักนะครับให้ยีสต์ละลายนะครับให้ ผงชูรสละลายเข้าด้วยกันให้ดีนะครับ หลังจากที่เราเห็นว่าทุกอย่างละลายเข้ากันดีนะครับก็ลำดับต่อไปนะครับเติมกากน้ำตาลนะฮะกากน้ำตาลนี่อัตราส่วนของผมก็คือ1ช้อนโต๊ะนะครับ ในส่วนนี้นะครับ1ช้อนโต๊ะให้1ช้อนโต๊ะพอดีนะครับไม่ใส่เยอะจนเกินนี้นะครับเพราะว่าการใส่เยอะไปก็เป็นข้อเสียนะครับ ใส่เยอะนี่นอกจากเกิดฝ้าแล้วนะครับ ไรก็ขยายไม่ค่อยดีด้วยนะครับ1ช้อนนะครับ เห็นไหมครับผมจะใส่พอดีเลยนะครับช้อนพอดีนะครับ2ช้อนนะครับ3ช้อนนะครับ ตรงนี้เน้นย้ำนะให้ใส่พอดีนะครับเพราะว่าการใส่เยอะไปกับน้ำตาลเยอะไม่ดีนะครับ นะฮะ4ช้อนนะครับนี่นะฮะ เสร็จเรียบร้อยก็เหมือนเดิมฮะทำการคนนะครับคนให้เข้ากัน ผมจะทำการคนอย่างนี้นะครับ มันก็จะเข้ากันดีนะครับ เอาละฮะหลังจากที่เราเห็นว่า ยีสต์กับน้ำตาลแล้วก็ผงชูรสเข้ากันดีแล้วนะครับในลำดับต่อจากนี้นะครับผมทำทั้งหมด4กะละมังใช่ไหมฮะเราก็ต้องนำแก้วนะครับ ตักน้ำในนี่นะครับไปใส่กะละมังทั้งหมด4กะละมังนะฮะ ในขั้นตอนนี้นะครับเราก็ทำการตักนะครับนี่นะฮะ1แก้วอย่างนี้นะครับก็คือ1กะละมังนะครับอย่างนี้นะครับ นี่แก้วที่2นะครับก็ใส่กะละมังนี้นะครับ นะฮะก็ใส่ให้ครบทุกกะละมังนะครับ นี้ก็เป็นแก้วสุดท้ายแก้วที่4นะครับ นี่นะฮะก็ใส่ครบกะละมัง หลังจากที่เราเติมไปแล้วนะครับอีกหนึ่งสิ่งที่เราต้องทำก็คือการคนนะครับแต่ผมก็แนะนำว่าใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับ ทำอย่างนี้นะครับสัก 4-5 ครั้งนะครับก็จะช่วยได้นะครับหรือใครจะเอาไม้อะไรมาคนก็ได้นะครับ แต่ผมเองส่วนตัวทำแบบนี้ฮะ ก็ทำไว้แบบนี้นะครับทุกๆกระมังครับ นะฮะทำทุกๆกระมังนะครับ หลังจากเรา ผสมเข้าด้วยกันแล้วนะครับก็ให้ทำการ พักไว้นะครับ อย่างต่ำๆ15 นาทีนะครับทิ้งไว้แบบนี้15 นาทีค่อยปล่อยไรแดงนะครับ 15-20 นาทีก็ได้นะครับ เอาละเดี๋ยวผมจะทำการพักไว้ตรงนี้ก่อนแล้วจะมาปล่อยไรแดงให้ชมนะครับ ครับหลังจากผ่านไปได้15 นาทีนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการปล่อยไรแดงนะฮะไรแดงที่จะปล่อยก็เป็นไรแดงน้ำเขียวนะครับ นี่นะครับไรแดงที่ผมนำมานะครับเตรียมมาเพื่อจะปล่อยในวันนี้นะครับ ก็จะปล่อยประมาณปลายช้อนนะครับ นี่นะฮะปล่อยเป็นประมาณปลายช้อนอย่างนี้นะครับ นี่นะฮะปลายช้อนนะครับ ก็ ผมแนะนำนะครับหนึ่งกระมังที่เพื่อนๆทำไว้นะครับ ก็จริงๆปล่อยประมาณนะฮะ1ช้อน กาแฟนะครับ ก็ถือว่าเป็นปริมาณที่เหมาะสมนะครับ หรือเต็มที่ก็ครึ่งช้อนโต๊ะก็ได้นะครับ เป็นปริมาณที่เหมาะสม ในส่วนนี้นะครับ โดยธรรมชาติแล้วนะครับ สิ่งที่ และทุกคนต้องเจอนั่นก็คือ น้ำจะเป็นฝ้านะครับ วิธีการแก้ไขน้ำเป็นฝ้านะครับ ก็ ทุกวันนะฮะเช้าหรือเย็นก็ได้ให้เราทำการ คนนะครับ คนเบาๆนะอย่าคนแรงเพราะว่าถ้าเกิดคนแรงเนี่ย ตะกอนที่อยู่ใต้ล่างนะฮะที่เป็นการทำปฏิกิริยาระหว่างยีสต์กับกากน้ำตาลนะฮะที่เป็นตะกอนสีขาวๆมันจะฟุ้ง พอฟุ้งมาเนี่ยจะทำให้ไรเราตายได้หรือไม่ขยายได้นะครับ วิธีการก็คือคนเบาๆนะฮะคนเบาๆอย่างนี้นะครับ คือลากเบาๆคนอย่างนี้นะครับ นะฮะคนวนจากในนะฮะ จากในอย่างนี้นะดูอีกครั้งนะครับ คนอย่างนี้นะครับ คนวนนะครับ นี่นะฮะคนวนแล้วออกนอกอย่างนี้นะครับ ออกนอกจนขอบอย่างนี้นะครับ แบบนี้นะครับจะช่วยในเรื่องของตะกอนนะครับ ต่างๆน้ำเป็นฝ้าอะไรเงี้ยฮะ ในส่วนนี้นะครับจะช่วยในเรื่องของน้ำเป็นฝ้าได้นะครับ จะแก้ปัญหาน้ำเป็นฝ้า ซึ่งหลายๆท่านต้องเจอแน่นอนครับในการทำแบบนี้ เอาฮะหลังจากนี้เราก็ทิ้งไว้นะครับ2วัน3วันก็ได้นะครับ โดยปกติวันที่2ก็เริ่มจะขยายเริ่มจะบูมนะฮะเราก็ตักให้ลูกปลาได้นะครับฮะนี่ก็คือกระมังที่ทำไว้ได้3วันนะครับ ก็อย่างที่บอกฮะก็พร้อมใช้นะฮะตักไปใช้แล้วนะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะลายขยายเต็มครับ เต็มนะฮะเต็มกระมังนะครับ ทุกกระมังนะฮะอันนี้เป็นวันที่3ที่เราพร้อมใช้นะแล้วในส่วนนี้คือผมตักไปใช้แล้วด้วยเมื่อเช้านะครับ แต่ก็ยังมีลายให้เก็บผลผลิตได้อยู่นะครับ ก็อย่างที่บอกให้ทยอยทำนะฮะทยอยตักทยอย ใช้นะครับ ก็คือ คำแนะนำก็คือให้ทำทุกวันนะฮะวันละ 2-3 กระมังนะฮะเราก็จะมีใช้ตลอดนะครับ ในช่วงพายุหน้าฝนเข้าแบบนี้นะครับ ก็สงกรานต์ที่ผ่านมาที่ระยองนี่ฝนตกเกือบทุกวันครับ เพราะฉะนั้นน้ำเขียวก็อาจจะไม่ค่อยได้ผลดีในช่วงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นทางเลือกที่ดีก็คือไรแดงน้ำใสนะฮะ แต่สิ่งหนึ่งที่ ผมเน้นย้ำเสมอนะครับว่าไรแดงเพาะด้วยน้ำเขียวดีที่สุดแล้วครับ ในส่วนของน้ำใสที่ใช้ดีนะครับรองลงมา จากน้ำเขียวนะฮะแล้วก็ดีสุดในบรรดาน้ำใสผมว่าสูตรนี้เลยครับสูตรเพาะด้วยยีสต์กับน้ำตาลนี่ดีสุดแล้วครับ ให้ผลผลิตที่ดีมากๆนะฮะ อันนี้นะครับก็เป็นผล จากวันที่3นะครับที่เราเริ่มทำ นะครับ เอาละฮะ คลิปนี้ก็ มาแนะนำเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าเย็นแล้วยุงเริ่มเยอะนะครับ เหมือนเดิมฮะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ